สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิมาสมใหญ่ค่ะ รหัส ที เอช เก้าเก้าสองสามห้าหก ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็น ZFlip ห้า ของเรานั่นเองค่ะ มาพร้อมขนาด สามจุดสี่ นิ้วนะคะ ตัวนี้น้องใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมถึง สอง เท่าเลยนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้สบายๆนะคะ ที่สำคัญก็คือน้องสามารถพับสนิทได้แล้วนะคะ ตัวนี้สามารถพกพาไปไหนก็สะดวกได้ทุกการใช้งานเลยค่ะ หมดความกังวลของการพับไปได้เลยค่ะ เพราะตัวนี้เราผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะ ว่าสามารถใช้งานในการพับได้มากกว่า สองแสน ครั้งนะคะ รวมระยะเวลาถึง ห้า ปีด้วยเลย ความคุ้มค่ามากกว่านั้นนะคะ ตัวนี้เรามาพร้อมกับ Samsung Care Plus ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง ปี ใช้งานกันแบบจุกๆไปเลยเลยค่ะ สายเซลฟี่ต้องห้ามพลาดนะคะ ของเรามีกล้องหน้าที่สามารถถ่ายด้วยแกมแฟกเข้ม อันนี้ลูกค้าสามารถถ่ายรูปโดยไม่ต้องง้อแฟนอีกต่อไปนะคะ เหลืออยู่อย่างเดียวแค่คุณลูกค้าโพสต์ถ่ายรูปสวยๆก็พอค่ะ อีกทั้งโหมดออกกำลังกายนะคะ คุณลูกค้าสามารถพับหน้าจอขึ้นมาแล้วดูวิดีโอพร้อมออกกำลังกายไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ไม่ต้องซื้อขาตั้งกล้องให้เสียเวลานะคะ เพิ่มความสบายคูณสองนะคะ ของเราจะมีตัว Galaxy Watch หก นะคะ ที่นอกจากจะเป็นแค่ Accessory สวยๆแล้วนะคะ คุณสมบัตินอกเหนือจากนั้นก็ยังสามารถใช้คู่กับตัว Flip ห้า ของเราได้ด้วย อย่างเช่นสายออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้เป็นรีโมทควบคุมการเล่นเพลงหรือวิดีโอต่างๆได้นะคะ อีกทั้งลูกค้าฟังเพลงอยู่ก็สามารถควบคุมเพลงหยุดหรือไปต่อได้ด้วยปลายนิ้วของคุณลูกค้าเองได้เลยค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ตัวนี้มันจะมีส่วนลดสำหรับลูกค้าที่ซื้อเอ่อพร้อมกับ Flip ห้า นะคะ มีส่วนลดให้ลูกค้าไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกเหนือจากฟังก์ชันออกกำลังกายนะคะ เราก็จะมีการนอนหลับต่างๆ วัดความดันเลือด อี ซี จี และความดันโลหิตเลือดนั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งการกดรับสายจากแอปพลิเคชันต่างๆ ไลน์ Facebook ลูกค้าสามารถคุยผ่านนาฬิกาได้เลยนะคะ หรือหากคุณลูกค้าไม่อยากจ่ายเงินก้อนนะคะ เรามีโปรแกรม Samsung Finance ให้ค่ะ
ในส่วนของ Samsung Finance หน้าร้านนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเช็คสิทธิ์แล้วสามารถผ่อนรวมกันได้ถึง สาม อย่างเลยนะคะ หนึ่ง ตัวมือถือพร้อมกับนาฬิกา แล้วก็หากคุณลูกค้าต้องการซื้อ Care Plus เพิ่มเติมสามารถผ่อนรวมกันใน Samsung Finance ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ